ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง นาทีขยี้ข่าวนะครับสี่ EP นี้นะพี่ครับนะ ก็ลองไปฟัง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับนะ เรื่องการปั่นกระแสสร้างกระแสเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดมาจากผมนะครับ แต่ก็พยายามที่จะ พูดถึงผมพยายามลงถึงผมต้นสายปลายเหตุมันไม่ได้มาจากผมเลยนะครับ จริงๆแล้วไม่อยากจะออกมาตอบโต้หรอกครับถ้าไม่ทำให้ FC เข้าใจผิดเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่ที่ต้องพูดนะครับ ก็เราต้องปกป้องสิทธิ์ของเราบ้างแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ปกป้องสิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับ FC ก็จะเข้าใจผิด ว่าสิ่งนั้นมันคือเรา นะครับใครจะมองยังไงใครจะว่าไงผมไม่สนใจ นะครับ EP นี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างๆว่ามันเกิดจากอะไร FC ลองฟังกันดู นะครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ นี่แหละค่ะ FC เดี๋ยวขอพูดถึง นางหน่อยละกันนะคะ ถ้าอยากจะเตือนสตินิดนึงเนี่ยในการที่จะเขียนหรือว่าในการที่จะไปคอมเมนต์อะไรยังไงเนี่ยทุกคนก็เห็นหมดแหละ จะบอกให้ ได้ยินไหมหูอ่ะ หัดรับฟังคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่ตะแบง นู่นตะแบงนี่ ขนาดตัวเองเรื่องที่มันเกิดทุกวันนี้ นะมันจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับ อีกคนเลยเพื่อนเธออีกคนเลยด้วยซ้ำเรื่องเนี่ยมันเกิดจากตัวเธอทั้งนั้นเลย ประเด็นที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากตัวของเธอ เธอได้ยินไหมว่าเธอสร้างเรื่องให้เพื่อนเธอต้องรับผิดชอบเขา นะมันไม่ได้เกี่ยวกับคนนั้นด้วยซ้ำตามหลักปกติแล้วเนี่ยแต่มันมาช่วยเธอมากกว่าไม่ใช่เธอไปช่วยเขา เธอน่ะเป็นคนเงียบๆแต่ร้ายยิ่งกว่าเข็มมหาสมุทรอีก กว้างขวางกว้างใหญ่ แทงคนโน้นแทงคนนี้ นั่นแหละ เพื่อนตัวเองเนี่ยมันรักไงมันก็เลยมาช่วยปกป้องเป็นไง ตัวเองต้องลงเหวไปด้วยกัน เนี่ย ไม่อยากจะว่ากันหรอกนะ แต่ในพฤติกรรมที่เธอเนี่ยออกมาโพสต์มาเขียนเนี่ยเธอบอกว่าเราควรทำยังไงดีถ้าสมมติว่าเราเนี่ยได้ข่าวมาว่าเพื่อนร่วมงานของเรามีพฤติกรรมแบบแอบขโมยของในโรงงานเนี่ยตรงนี้มันก็ผิดแล้ว เราควรทำยังไง ถ้าสมมุติว่าเราได้ข่าวตัวของมึงอะได้ข่าว นะ ตัวของมึงได้ข่าวมึงก็บอกสิโอ้เพื่อนหนูโทรมาปรึกษาอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคนมันจะเขียนจริงๆมันต้องเขียนในแนวนี้ มันไม่ได้เขียนแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่ไปแซะคนโน้นแซะคนนี้เพื่อที่จะเอามาโยงให้อีกคนนึงเนี่ยให้ทัวร์มาลงเข้าใจเปล่า ไม่ต้องออกมาแบบบิดเบี้ยวหรอกเอาความจริงดีกว่าคนเราเนี่ยความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะจะบอกให้ สังเกตได้นะ FC คนที่ทำผิดคิดผิดอ่ะ คิดผิดปากกับใจไม่ตรงกันน่ะ มันจะมีบทสรุปของมันเองก็คือถูกทำโทษโดยที่ สิ่งที่มองไม่เห็น สังเกตได้เลย FC ถ้ามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยเนี่ยตอนเนี้ยแสดงให้เห็นเลย สิ่งที่มองไม่เห็นลงโทษอยู่นะ FC ตอนเนี้ยอันนี้เรื่องจริง คนเราเนี่ยถ้าทำผิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาแสดงอภินิหารให้เห็นเลยว่า เป็นแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ยขนาดมันมาเขียนอย่างเงี้ยมาเขียนเพื่อที่จะโยงให้เข้าใจผิดแล้วคนโทรมาถามเยอะแยะเข้าใจผิดเฮ้ยเขาทำงั้นจริงไหมเฮ้ยเขาอย่างนั้นจริงไหมเฮ้ย ไม่มีใครรู้เว้ย ในเมื่อมันเขียนเองมันยังเขียนมันยังมานั่งแถไถขนาดนี้เลยทำให้คนอื่นเขาเสียหาย ทำให้คนอื่นเขาแบบเดือดร้อน ใช่ไหม FC จะมาบอกว่าเกี่ยวอะไรกันหนูไม่ได้ทำความผิดอะไร หนูแค่เขียนของหนูเพื่อนหนูมาปรึกษาอย่าตอแหลอย่าแถ แค่คิดเธอก็ผิดแล้ว ในการที่เธอจะเขียนนะเธอไม่ใช่คนปกตินะ คนเขาชอบเอาข่าวเธอไปเล่นกันทั้งนั้นแหละ เธอออกมาเขียนอย่างเงี้ยมาปั่นเพื่อ อะไรแค่นั้นเองเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเอาไปเหยียบเหรอหรือยังไง เพื่อความสะใจของเจ้าของ ฮะ คือสมองไม่ค่อยมีความคิดอะไรเลยเนาะ นะ อายุก็จะ สูงแล้วอะ เราก็น่าจะคิดได้ในสิ่งที่เราต้องทำไง นะเราอายุน้อยอายุมากเนี่ยถ้าความคิดเนี่ยมันอยู่ใน คือความคิดอยู่ในที่ดีๆอะเอาความคิดดีๆเนี่ยต้องออกมาจากสมองบ้าง ไม่ใช่คิดแต่จะแซะเขาคิดแต่ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะโดนอะไรทัวร์ลงถูกไหม ผลลัพธ์ตัวเองอ่ะมันทัวร์ลง แล้วก็มาเขียนว่าปร ไม่ได้หมายถึงใครเนี่ยตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วอะ พูดสิ ปรเพื่อนโทรมาถามค่ะ พูดเป็นไหมล่ะแบบเนี้ย ถ้ามึงบอกอย่างนั้นน่ะถ้ามึงบอกว่าเพื่อนโทรมาถามแล้วอีกผัวบอกว่าอะไรนะผัวบอกว่าเป็นลูกน้องเก่านั่นไปคนละเรื่องละราวเลย ตลกไหมคะ นะเอาผัวมาตอบประเด็นตรงนี้มันไม่ใช่อ่ะ ในการที่จะแถไปแถมาเนี่ยเฮ้ยธรรมชาติลงโทษนะจะบอกให้ นะคนเราอ่ะออกมาพูดอะไรอะไรก็แล้วแต่ตัวเองจะมีเรื่องตัวเองเอาออกมาเลยอย่างไปถามพี่ใหม่ชาละวันเนี่ยขอโทษนะต้องออกชื่อไปถามเขาเนี่ยจะให้เขามาเล่นบอสนาทีเนี่ย เอาข้อมูลไปให้เขาเขาไม่มีข้อมูลอ่ะเขาไม่เล่นให้หรอก คนเราอ่ะจะเล่นใครสักคนเขามีสมองกันทั้งนั้นแหละเขาต้องมีหลักฐานไม่งั้นเขาโดนฟ้องตายสิ ไม่ใช่มาพูดแต่ปากอย่างเดียว ใช่ไหม FC ไอเนี้ยทำความเดือดร้อนทำให้คนแตกแยก มาปลูกปั่นอย่างเงี้ยมันทุเรศ เข้าใจเปล่า แล้วยังมาบอกว่าผิดอะไรผิดอะไรโอ้ยสมองน้อยชิเป่งเลยมันคิดไม่ออกหรอว่าตัวเองทำอะไรอ่ะ กี่เรื่องกี่ราวมาแล้วเนี่ยเกิดเรื่องมาทุกวันนี้แม่งปั่นป่วนก็เพราะมึงนะเนี่ย ไม่ได้เพราะใครเลย และอีเพื่อนก็มาลงเล่นด้วยอ่ะอีเพื่อนเล่นหนักไปหน่อยไงโดนกระทืบหนักกว่ามึงเยอะเลย เป็นไงล่ะปกป้องกันนี่นักสิ่งดีๆไม่น่าจะปกป้องกันสิ่งดีๆน่าควรน่าจะทำไม่ทำ แล้วมึงก็ตัวดีดึงป้าเสื้อแดงออกมาอย่างเงี้ยถ้าเขาจะพูดเรื่องเก่ามั้งอ่ะมึงลากป้ามาตบสี่แยกด้วยนะ ใส่เสื้อแดงนั่งร้องไห้อยู่ ใครอะใส่เสื้อแดงอะไม่ใช่ป้าน่ะกูถามหน่อยสิ ตัวมึงอะตัวสำคัญ เขาปรึกษาอะไรก็เอาออกไปเล่าให้คนโน้นคนนี้ก็ฟังหมดแหละชิบหายอย่างเงี้ยทุกคนน่ะไปฟังมึงพูดอย่างเงี้ยมึงก็เอาไปเล่าให้คนอื่นฟังหมดตายพอดีเลยความลับมันไม่ใช่ความลับแล้วอะ อันนี้ไป ทิ่มไปแทงเขาหมดแล้วทีนี้เนี่ยใครจะกล้าไปคุยด้วยล่ะถ้าเป็นคนแบบนี้ตายแล้วเล่าให้คนโน้นคนนี้ฟังจนเกลี้ยง ใช่ไหมคะ อะไรที่มันเงียบได้ก็ควรจะเงียบ ผิดก็ควรจะยอมรับผิดบ้าง ไม่ขอโทษก็ไม่เป็นไรก็หุบปากกันอยู่เฉยๆกันบ้าง ขอโทษให้ผีให้สางฟังหรือไง มีหมาตัวไหนรู้สักคนหนึ่งว่าขอโทษ นั่นแหละไม่ต้องการแล้วขอโทษเนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ยไปไหนก็ไปเถอะคานชิบหายเลยแม่งวุ่นวะวุ่นวายอยู่สองคนเนี้ยปวดกระบาล ปั่นป่วนไปหมดแล้ววงการ YouTube เนี่ยก็เพราะมึงสองตัวนี่แหละ โคตรเซ็งเลย